เมจิกอิมเพลอร์ตอนที่สิบเก้าน้องอยู่ถิงอืมทำไมเจ้าถึงไม่อยู่ที่เมืองเฟิงล่าเจ้ากลับมาที่นี่ทำไม ตามที่ข้าพูดไว้มีคนไปบอกเขาว่าพวกเราจะกลับมาที่นี่ พี่หยางสาราเชนหลงของตระกูลหลงอยากที่จะบุกเข้าไปได้ง่ายและคนของพวกสำนักโยมิงก็ไม่น่าเชื่อถือภารกิจนี้มันเสี่ยงมากๆข้าว่าเราต้องบอกพวกตอนนี้เราจำเป็นต้องสังเกตสถานการณ์ไปก่อนน้องอยู่ถิงตอนนี้อาจารย์ได้รับการรักษาอย่างดีเหมือนกับพ่อของข้า ตอนนี้ความตายของเขาอยู่ไกลแค่เอื้อมทำไมเจ้ายังไม่รีบไปทำคัมภีร์หุยหลงจางมาจากตระกูลหลวงเสียที ถ้าไม่มีสิ่งนี้เราไม่สามารถช่วยอาจารย์ได้นะข้าทราบแล้วแต่ว่าพอได้แล้วไม่ต้องพูดเจ้าไม่อยากแก้แค้นพวกมันทำให้ พวกมันให้พ่อให้พ่อเจ้าเดี๋ยวสินะอืมแล้วข้างหลังเจ้ามันคือใครล่ะเฮ้ยน่ะชี้ไปข้างหลังไหนเท่าน่ะ อ๋อเขาคือปราชญ์หมอระดับสองข้าพบเขาโดยบังเอิญเขาบอกว่าเขาน่าจะสามารถรักษาอาการของท่านพ่อได้ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าว่าผู้นำของพวกท่านเนี่ยน่าจะโดนคำสาปจากธรรมชาติดี แต่ข้าน่ารักษาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาการแบบไหนน่ะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยชิไอ้เจ้านี่ไอ้ขยะนี่มันอะไรของมันมา ถ้าแกเป็นปราชญ์หมอที่เก่งขนาดนี้ทำไมแกถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ได้กัน น้องถิง ข้าบอกเจ้าแล้วนี่ว่าวิธีรักษาอาการนี่นะมีวิธีเดียวคือใช้วิชารักษาเวยหลวงจางเท่านั้นเจ้าไม่เชื่อข้าอย่างนั้นหรือ อืมคิดคิด ให้ข้าได้ลองรักษาเขาเถอะนะนั่นนั่นนั่นนะข้าเป็นหมอข้าชอบที่จะรักษาอืมคนป่วยอยู่แล้วคนป่วยอยู่ไหนคนป่วยอยู่ไหน อย่าเข้ามาใกล้ข้านี่พวกกระเด็นเลยเออเออสามตลบเลยจริงๆลุ้นๆเลยถ้าเจ้าไม่อยากให้ข้ารักษาอาจารย์ของเจ้าทำไมเจ้าไม่บอกข้าดีๆล่ะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บข้าเป็นแค่เฒ่าแก่ๆคนหนึ่งเองนะอืมดูเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ข้าเข้าไปรักษาอาการของพ่อเจ้างั้นธุระของเราก็คงจบลงเพียงเท่านี้เฮ้ยพูดอะไรบอกมาหน่อยฮะ ข้าเป็นคนพาเขามาที่นี่เองถ้าเจ้าอยากจะต่อยเขาเจ้าต่อยข้าแทนละกันนี่ปกป้องผู้หญิงปกป้องอืมก็ได้ถ้าเจ้าอยากร้องข้าก็จะให้ร้องข้าบอกเลยนะว่าไม่มีใครรักษาได้อืมท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่ควรจะเชื่อท่านเขารักพ่อของข้ามากเขาจะกล้าทำร้ายพ่อข้าได้อย่างไรพ่อเจ้าไม่ได้สอนให้รู้จักวิเคราะห์แยกแยะเลยหรือไงฮะ เจ้ามองไม่ออกงั้นหรือสิ่งที่เขาพูดกับอารมณ์ที่แสดงออกมามันผิดธรรมชาติที่เขาให้ข้าเข้าไปดูพ่อเจ้าได้เพราะว่าเขาคิดว่าข้าน่ะอ่อนแอ หลังจากที่เขาทดสอบข้าโดยการต่อยหนึ่งมัดเนี่ยและตอนนี้เขาอนุญาตให้ข้าลองรักษาพ่อของเจ้าอืมตอนนี้เจ้าคิดว่าเขาเป็นอะไรระหว่างคนดีกับคนเลวเอ๊ะคิดดิคิดสิหรือว่าเขาจะพูดถูกทั้งหมดไปกันเถอะไปดูว่าพ่อของเจ้าเป็นอะไรกันเนี่ย เจ้าก็ปลอมตัวเป็นปราชญ์หมอทำไมถึงอยากไปล่ะไม่กลัวโดนจับหรือไง เพราะว่าข้าน่ะสามารถรักษาได้จริงๆไงล่ะและข้าจะพาเจ้าไปดูว่าเขาเป็นคนยังไงก็แค่นั้นแหละ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยกำลังจะจบแล้วแหละเฮ้ยพี่มันแผนสูงเดินเข้ามาในบ้านแล้วจื๊บกำลังจะปอนยา เด็กเลี้ยงแกะแบบแกเนี่ยจะช่วยอาจารย์ข้าได้ยังไงหรือถ้ารักษาไม่ได้แกตายแน่อืมพี่ก็ไปจับชีพจรนะตอนนี้ถึงเวลาของข้าแล้วสินะไม่มีอาการอะไรนะ แกพูดว่าอะไรนะข้าตรวจแล้วท่านผู้นี้อืมอวัยวะภายในไม่มีอะไรเสียหาย ถ้าอวัยวะภายในไม่เป็นไรแล้วทำไมท่านพ่อถึงเคลื่อนไหวและพูดไม่ได้กันล่ะ ข้าต้องแสดงให้เนียนที่สุดอืมอาการของพ่อเจ้าน่ะมาจากวัตถุแปลกปลอมอืมตกใจเถาเถาอือตาเลือตาเลือเลยอือสะดุ้งเลยสะดุ้งเลยไร้สาระนี่แน่ปัดทิ้งเลยปัดหมอทิ้ง ท่านพี่มีอะไรกันหรือน้องทิ้งเจ้ากำลังปิดบังอะไรข้านี่ปิดบังอะไรเออเออเปล่าเปล่าเปล่านะ แล้วตอนนี้เสี่ยวคุยไปไหนนั่นหรือ เธอไปเออข้าข้าขอให้เธอไปทำอะไรเรื่องสักอย่างนี่แหละอืมอ๋อ พักเลยปั้วโอ้ เปิดอืมตกตกลงไปแล้วเออ แกจะหนีไปไหน ไปอยู่ในนั้นด้วยกันเลยไอ้ขยะเปียกโอ้โอ้ยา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 โอ้ดึงมันมาเนี่ยตุบเอ้ยยังมิงแบบนี้ไหมคุณว่ายังไง ข้าไม่คิดเลยว่าจะถูกโยนใส่หลุมกับดักฮ่าฮ่าฮ่าตั้งแต่เจ้ากลับมาเนี่ยข้าก็คิดอยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ แล้วเจ้าก็ยังพาใครไม่รู้กับเจ้ามาแถมยังอ้างว่าเป็นปราชญ์หมอระดับสองข้ามั่นใจแล้วแหละเจ้ากำลังสงสัยในตัวข้าสินะทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้พอข้าไปทำอะไรเจ้างั้นหรือข้าน่ะมีเป้าหมายอยู่แล้วข้าไม่สนอะไรไอ้แกที่นอนติดเตียงหรอกตอนนี้ข้าไม่ต้องการอะไรจากเจ้าแล้วแหละข้าไม่ยอมให้เจ้ามาทำลายแผนการของข้านี่คือตัวจริงของเจ้าสินะเฮ้ยเจ้าควรทำใจเผื่อไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่เห็นเขาคุยกับข้าน่ะแล้วข้อเรื่องนี้ได้จบแล้วเฮ้ยเฮ้ยน้องชายเจ้ามีปัญหากับเธอนี่ข้าไม่เกี่ยวข้องด้วยเจ้าพาข้าออกไปได้หน่อยสินะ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 ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้แกชีวิตของแกน่ะอยู่ในมือของข้าแล้วใครสั่งให้แกสามารถวิเคราะห์ไอ้แกที่นอนติดเตียงได้ล่ะฮะเออเบียกยินงงเจ้าไม่ความว่ายังไงข้าแค่ดูอาการของเขาจากอาการที่เขาเป็นเท่านั้นข้าก็ทำไปแบบนี้กับทุกคนน่ะตามจรรยาบรรณของหมอไงหมอที่ดีเข้าใจไหมเอ้าอะไรกันไอ้แกนี่ใครกันวะอืมแต่ช่างมันข้าต้องรีบไปทำภารกิจข้ายังเหลืออีกเยอะ เรื่องของแกสิแกหาทางออกมาเองเถอะทำอยู่ได้อืมเรื่องนี้แหละถ้าข้าเสร็จงานของข้าแล้วข้าจะกลับมาจัดการแกแน่ ไม่มีใครเข้ามาที่นี่ได้เลยงั้นหรือใช่แล้วแหละอืมเฮ้ยน้องชายข้าดูอาการอาจารย์ของเจ้าผิดผิดตรงไหนกันหรือเจ้าไม่เชื่อในการรักษาของข้างั้นหรือเฮ้ยเฮ้ยกรรมกรเฮ้ยกรรมกรพาข้าไปออกไปด้วยเอ้ยเฮ้ยนี่ก็นั่งสอบไปเลยนะเฮ้ยทำไมเจ้าดูหน่อยจังตอนนี้เจ้าก็มีประสบการณ์กับเหตุการณ์แบบนี้แล้วในอนาคตเจ้าน่าจะรับมือได้ไม่ยากนะในอนาคตใครจะอยากเจอเหตุการณ์แบบนี้กันล่ะไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อยหรือไม่บ่อยก็ไม่มีใครชอบเท่านั้นแหละ ลืมมันไปก่อนแล้วมาฟังแผนการของข้าเราจะออกจากที่นี่คืนนี้ แน่นอนถ้าเจ้ายอมแพ้เจ้าก็รอดเจ้าก็รอคอยความตายที่นี่เหมือนกับพวกไรข้าอืมถ้าข้าตายเจ้าก็จะต้องตายตามข้าอืม อืมผู้หญิงก็นอนนะพี่ก็จองอ่าเรียกผู้โลหิตสมัยสิจะเออืมโอ้โอ้ลุกหลักลุกหลักเออกอดกันเลยได้เวลาออกล่าเหยื่อแล้วเออฟลื้อผู้โลหิตก็ได้เลยได้เลยจบไปแล้ว